ส้มมี 3 เว็บไซต์แนะนำสำหรับการทำ Mockup นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอันไหนบ้างนะคะ จะเป็นเว็บไซต์ที่ส้มชอบมาก เพราะว่าใช้ประจำนะคะ ก็คือ Smart Mockup นะคะ อันนี้สำหรับเราเข้าไปล็อกอินสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะ เพื่อนๆสามารถใช้แบบฟรี หรือว่าสามารถจ่ายเป็นรายเดือนได้นะคะ แต่อันนี้ส้มก็จะขอใช้เป็นแบบฟรีไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันง่ายดีนะคะ ก่อนอื่นเลย เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ มันก็จะมีตัว Mockup อยู่เนาะ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะคะ All Mockup นะคะ เสร็จแล้วให้ดูฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ที่เป็นพวก collection อย่างสมมุติว่าอันนี้เดี๋ยวส้มจะยกตัวอย่างนะ อย่างสมมติว่าเราต้องการจะทำเฟรมเนาะ ก็คือกรอบรูปนะคะ อย่างคลิปวิดีโอที่ผ่านไปอะค่ะ ที่ส้มสอนเนาะ ทำพวก printable wall art ใช่ไหมคะ ส้มก็เอามาใช้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปที่ตรงนี้นะคะ ฟรี มันก็จะทำการ list ตัวที่เราสามารถใช้ฟรีได้นะคะ แล้วเราก็เลือกเอาสักรูปหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราอาจจะใช้สมมติว่าถ้าเราทำขายใน Etsy อะไรอย่างนี้เนาะ เราอยากจะให้มันดูแบบ simple นะคะ เหมือนกับตัวนี้ที่ส้มใช้อยู่เนาะ เราก็จะเลือกที่แบบที่มันไม่เยอะอะค่ะ เนี่ย เอา ประมาณนี้ก็ได้นะทุกคน คลิกไปเลย ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาให้เราเนาะ แล้วเราก็ทำการเลือกรูปที่เราเซฟไว้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ Upload Image เนาะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นกรอบอย่างนี้ให้เราเห็นไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกไปนะคะ เราสามารถขยับตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ กด Custom นะคะ นี่คือ Original ของเราเนาะ หรือถ้าเราจะให้รูปของเราเต็มนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ Fill ให้มันเต็มไปเลย แล้วเราก็ไม่ต้องปรับอะไรเนาะ เสร็จแล้วก็ทำการเราสามารถจัดมุมได้นะคะ ทุกคน ซ้ายขวาอะไรได้หมดนะคะ ลองเล่นดู แล้วก็ crop and continue เสร็จแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดเลยค่ะ อันนี้ฟรีนะคะทุกคน เนี่ยเราก็ ปึ๊บ พอมันดาวน์โหลดปั๊บ นะคะพอเราเปิดไฟล์ขึ้นมา เห็นไหม มันก็จะได้หน้าต่างมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็สามารถเอาไปอัปโหลด เป็นตัว Mockup โชว์ผลงานของเราที่ Etsy ได้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูเว็บต่อไปค่ะ ของ Canva กันนะคะ หลังจากที่เราทำการสมัคร เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวที่เป็นฟรีเนาะ ส่วนมากเราก็คือถ้าใครใช้โปรอยู่ก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมี option เยอะเนาะ แต่อันนี้ส้มจะมาสอนแบบฟรีกันนะคะ ทีนี้ Mockup ของ Canva เนี่ย เราก็สามารถพิมพ์ได้เลย มันมีหลายอย่างนะทุกคน เราก็จะพิมพ์คำว่า Mock ใช่ไหม Mockup Frame อย่างนี้ก็ได้นะคะ Frame Mockup ดูซิว่ามันจะขึ้นอะไรมา ทุกคน ทีนี้ที่มันเป็นขึ้นตรงนี้นะคะ มันก็จะเขียนว่า Pro ก็คือคนที่สมัครเป็นโปรเนาะ ก็จะได้พวกนี้ไปนะคะ ในอันไหนที่มันแบบว่า ฟรี มันก็จะไม่ขึ้นมา นี่ก็คือเป็นฟรีเหมือนกันนะคะ หรือว่าเพื่อนๆสามารถเลือกตรงนี้ค่ะ ฟรีนะ มันก็จะ เนี่ยโชว์ภาพที่เป็นฟรีให้เรา แล้วเราคะว่าเอาอันไหน สมมุติว่าเราชอบอันนี้เนาะทุกคน แล้วก็คลิกไปเลยค่ะ 1 ครั้งนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะ จริงๆ Canva เราสามารถที่จะทำเป็นตัวหนังสือ เอารูปมาปรับแต่ง ยิ่งถ้าใช้ Canva Pro เนี่ย ก็สามารถมาออกแบบที่นี่ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้งานออกมาดูแบบ ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวส้มจะขอลบอันนี้ก่อน แล้วก็ส้มก็จะใช้ งานที่ส้มออกแบบไปเมื่อคลิปที่แล้วเนาะ เอาลงนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เราก็ลากมานะคะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวขอปรับตรงนี้ให้มันขยายขึ้นหน่อยนึง เนี่ยค่ะทุกคน เราก็แค่ลากมานะคะ แล้วก็ ปรับแต่งนิดหน่อยนะคะ เนี่ยให้มันอยู่ตรงกลาง อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จเราก็ ชอบแล้วเราก็แชร์นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดดาวน์โหลดไปเลยนะคะ เลือกเป็น PNG แล้วก็ดาวน์โหลดมานะคะ อันนี้ก็เป็นแบบฟรีเหมือนกัน ไม่มีโลโก้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ เปิดขึ้นมาดู แน่ เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็จะได้อีกหนึ่ง Mockup นะคะ Mockup ต่อไปนะคะ มีชื่อว่า Place It นะคะ นี่นะคะทุกคน เหมาะสำหรับเฟรม ทีเชิ้ต อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่ารักนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ในส้มอยากดูว่าไอ้พวกเฟรมเนี่ยมันมีไหม F I N ส่วนเฟรมอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็มีหลายแบบมาก เวลาเราทำพวก printable ขายอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆสามารถ เอาตัวอย่างให้ลูกค้าดูได้มากกว่า 1 เฟรมเนาะ ยิ่ง option เยอะใน Etsy นะคะ เวลาเราขายงานอะยิ่ง เราให้เขาเห็นภาพเท่าไหร่อะก็ยิ่งมีโอกาสที่จะขายงานได้มากขึ้นนะคะ อย่างบางทีส้มทำส้มก็ทำแบบ Smart Mockup บ้าง ลงที่ Canva บ้าง Placeit บ้างก็แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้ว Placeit เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ วิธีการเราไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่ insert image นะคะ แล้วก็ นะคะเลือกอันที่2 upload your ค่ะ มา ทีนี้ตัวนี้มันสามารถปรับได้นะทุกคน นี่คือส้มจะทำให้เห็นแค่แบบว่าคร่าวๆนะคะ เนี่ย ปรับขยายได้หมดนะคะ เอาให้มัน ไม่เห็นขอบ อุ๊ยอุ๊ย สังเกตฝั่งขวามือนะคะ ให้ดูตรง Live Preview นะคะ มันก็จะโชว์ตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ crop ค่ะทุกคน ปึ๊บ เห็นไหม มาแล้ว ทีนี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่าตัว poster อะไรเงี้ย เราสามารถ มันก็จะมี option ให้เรา เลือกสีได้นะคะ เนี่ย สมมติว่าถ้าเราชอบแล้วนะทุกคน เราก็ทำการกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ โอ้ อันนี้นะคะ อ่ะสำหรับ Placeit เนี่ย ถ้าอันไหนที่รูปสวย มันก็จะให้เราจ่าย เป็นรายเดือน หรือว่าแค่หนึ่งรูปก็อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราสามารถเลือกฟรีได้นะคะ เมื่อกี้ส้มไม่ได้กดเลือกฟรีเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปทำใหม่ <laughs> ค่ะทุกคนเลือกตรงที่มันเขียนว่าฟรีนะคะ อันนี้ส้มจะเลือกเป็นแก้วเนาะ แล้วก็มันก็จะขึ้นตัว Mockup ให้เราขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ อัปโหลดนะคะ รูปที่เราต้องการที่จะทำนะคะ ก็คือ insert image แล้วก็เลือกอัปโหลดได้เลยนะคะ จากคอมพิวเตอร์ของเรานี่เองนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ปรับขยายตามต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็กด crop ได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นแบบตัวอย่างคร่าวๆที่ส้มเอาทำให้ดูนะคะ ซึ่งมันจะมีลูกเล่นเยอะมากของไอตัว Placeit เนี่ย มันจะเป็นพวก T-shirt พวกโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ง่ายๆเลยค่ะ กดฟรีดาวน์โหลดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวฟรีเนาะ เราก็กดดาวน์โหลดมาได้เลย เอามาไว้ใช้งานส่งขายกันที่ เป็นตัวอย่างสำหรับการขายงานที่ Etsy เนาะ หรือว่าเอาไปโชว์ผลงานได้ที่บน Instagram นะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ เดี๋ยวส้มดาวน์โหลดปั๊บ มันก็จะทำการ เดี๋ยวนะทุกคน ส้มดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง เครื่องส้มช้ามาก <laughs> โอเคค่ะ มาละ โอเค เสร็จแล้วก็กด Open นะคะ มันก็จะเป็นรูปสวยๆอย่างนี้ ลองไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ